1 2 3
พี่เมฆก็ไม่มีรถเหรอ
มาคู่กันเลย
มาเลย
เฮีย
ไปเว้ย
คุมะมีรถเยอะมากขอคุมะได้คุมะแบบเสียงหน่อย
แต่ก่อนจะเอาอะเอา
อุ้มเลยอุ้มเลย
ความหนักเลย
อุ้มลินเดี๋ยวนี้เลย
ความหนักเลยทีนี้
อุ้มเลย
เออ
ถึงกับเสียงไมค์ถึงกับตัดอะ
เร็ว
กี่รอบอะสามรอบอะรอบสามอะ
ดังจัด
หวานใจเราทำได้เห็นปะ
ฮะ
ฮะ หวานใจไง
ส่วนตัว อันนี้เมื่อออกส่วนตัวไปเด้อ 1,000 บาทหมดละตังค์ เหลืออีก 1,000 บาทนะครับ เมื่อจะการันตีแท็กแล้วตอนนี้ยอดมัน 4,000 บาท มีไหมมีกี่ถุงนะครับ
ลินมี12คุณขาดเท่าไหร่
โอเคค่ะ10ครับ
อ่ะมาเลยครับ
มาขอลองหน่อย
เดี๋ยวลินจะส่งพลัง โชคดีไปให้
เออของเมื่อมันขาดยอดทั้งหมดแต่1,000 บาท เพราะว่าออกส่วนตัวไปด้วย 1,000 บาท จะการันตีแท็กแล้ว
เฮ้ย อีกพันเดียวครับที่เธอจะบอก
ใช่ใช่อีกพันเดียวเท่านั้น
เกินไปหรือเปล่า
และรอบนี้โชคดีนะไวเบตั้ง4ชิ้นน่ะ คุ้มมาก สงสัยมันอยากให้เราตีมั้งแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
พี่เมฆอยู่ไหนอะทำอะไร
นะครับแชท เหลือ
ผมกำลังแข่ง
กำลังจะไปไอ้นี่หาสมบัติ
ยอดอีก 1,000 บาทนะครับ ก็จะการันตี
ผมกำลังแข่งซ่อมไฟกับไอ้หนุ่มนี่อยู่นี่
เจ้าตัวแท็กแล้ว นะครับ
ไปมึงเอากูช่วยเอากูไปช่วยปะ
ฝากด้วยนะพันเดียวสุดท้าย
ช่วยซ่อมไฟช่วยแย่งตังค์
แม่งงอม
เท่านั้นครับ
ไอ้
จัดเลยฝั่งนี้มันแบบขับรถมาวนหลายรอบอ่ะ
ตีได้ปะ
ไม่ได้ตีไม่ได้
ได้ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ตีได้เดี๋ยวไปรับ
โซนบนไปทำ
คุณเดี๋ยวลินส่ง
quest แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวลินส่งให้
ต้องไปป้ายฮอลลีวูดอ่ะ
กระเป๋า127นะครับ
โอ้ แล้วมีตังค์หรือเปล่านี่
หึ
มีเงินตีหรือเปล่า
เงินตีมีครับมี
เรียบร้อย
เออไอ้ที่แย่งพี่อยู่โซนบนตอนแรกอะแม่งมาแย่ง
ขอบคุณครับ
เอา
กับผมโซนล่าง
เฮ้ยแต่รอบนี้
เดี๋ยวลินไปยืนเป็นดวงให้
โดนผมแย่งไปหลายคัน
คุ้มอ่ะรอบนี้คุ้มแบบคุ้มมากอ่ะได้ไวเบตั้งสี่
เฮ้ยของผมไอ้รถคันสีเขียวๆแบบสีแบบเขียวแป๊ดๆเลยแม่งบ่น
ไม่มีเงินตีครับ
เออได้สี่ชิ้นเลยอะ
เลยอะว่ากดไม่ทันอะ
อ่ะ
ไม่มีเงินตีครับ
มาถึงปุ๊บก็แบบไปซ่อมเสร็จแล้ว
อ่ะอ่ะ เออคุณ
เสียงเด็กที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเงินตีเลยครับ
จริงๆนั่นสินั่นสินั่นสิเสียงเด็กที่ไหนอ่ะ
มีหนูไม่มีเงินตี
คุณต้องเอาดวงจากลินไปแล้วมือ
มี
เดี๋ยวต้องไปทำข้าวขายแล้วมั้งกูดูแล้วเนี่ย
มีไม่มีเงินตี
ไม่
มี
อะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่าข้าวเดือนนี้กูหมดไปกับเฮียค่าข้าวเดือนนี้กูหมดไปกับกาชา ไปนะ ตีได้อยู่ชุดหนึ่งมั้ง
ผมก็ได้ชุดหนึ่ง
แชทบอกทะเลเสียงงอมจัดเลยอะ
อืมไม่หรอก
โอ้งอมงอมแล้วเนี่ยแม่งตีทีนึง
ตีครั้งหนึ่งมันใช้เท่าไหร่อ่ะ
ซิตี้มันแพงอ่ะเออ
ตั้ง 400,000
เฮ้ย
คุณตีครั้งหนึ่งมันใช้เท่าไหร่ใช้เงินเท่า
ฮะ
20,000
ไหร่
นอกไหนอ๋อ20,000
20,000
20,000เองเหรอโหนึกว่าใช้เยอะ
ว้ายขอบคุณครับมี
ผมก็ไม่ตีเลยละกันนี่ไงจะได้ไม่งอม
จริงครับ
จริงจริงจริงเตรียมไว้สัก5ชุดอะถ้าจะตีอะนะ
ทะเลอ๋อ
อลูมิเนียมเหล็ก มาดูสิตีได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ลินจะเต้นเป็นกำลังใจให้
เต้นเป็นกำลังใจ
ใช่ถูก
อย่าบอกว่าจะเอวเด้งโชว์ด้านนอกอะนะ
ไม่ใช่ ดิไอ้นี่นี่โอ้
มานับให้หน่อย
โอเค
เอ้ยตีพร้อมกันดีกว่าคุณทะเลเอาไม่มีตังค์
เดี๋ยว
เออ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยัง
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
ของไม่ครบ
ตอนเนี้ยน่าตอนเนี้ยรถที่มันแต่งเต็มที่ว่างแบบน่าจะให้เพื่อนได้
ส่ง
น่าจะมี RSX ของพี่หม่อง แล้วก็มี XA ของยวย คิดว่านะสองคันตอนนี้ที่ชัวร์ๆที่น่าจะว่าง
ขาดอะไรบ้างเปล่าไม่ขาดใช่ไหม
ดูแป๊บ
มาผมพร้อมพร้อมผมพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของคันตะกี้ กับอะไรนะ
RSX อ่ะไอ้รถแบนๆหน่อยอ่ะของพี่หม่องกับ XA ของยวยอ่ะน่าจะแต่งเต็มน่าจะไม่ได้ใช้ตอนเนี้ย
อ่ะอันนี้คือ ดวงของลิน เย่เย่
มา นับหน่อย
มา โอเค หนึ่ง สอง สาม
พี่เมฆก็ไม่มีรถเหรอ
ไม่มี
มาคู่กันเลย
มาเลยเว้ย
เฮีย
คุมะมีรถเยอะมากขอคุมะได้คุมะศูนย์หนึ่ง
ไปเว้ย
แต่ก่อนจะเอาอ่ะเอาหาไอ้หน่อยหาพวกแต่งเต็มก่อนเนี่ยหาพวกคันที่มันแต่ง
หาตังค์
เฮีย
เต็มที่ไม่ได้ใช้ก่อนของพวกเรา
ไอ้เหี้ยมันตีติดเลยสัส
เฮ้ย
โอบเลย
เฮีย
โอบเลยเดี๋ยว
ไอ้สัส
หนักเลยทีนี้
โอบเลย
เออ
ถึงกับเสียงไม้ถึงกับตัด
เร็ว
กี่รอบอะสามรอบอะรอบ
อะดังจัด
เออ
สามอะ
มึงดูมุมมองคนติดยืนดีใจคนตีไม่ติดนั่งคุก
งอ
นั่งกอดเข้าอยู่หน้าตู้
ได้กำลังใจไง
ไอ้เอ
ธรรม้ดาครับน้องๆนะ
ย โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมื่อ ตีมีดติดแล้วเดี๋ยวของเหลือเดี๋ยวเอาไปโอเคปะ เดี๋ยวมันก็ติดสู้ๆนะ
หวานใจเราทำได้เห็นป่ะ
ฮะ
ฮะ หวานใจไง
แชทบอกทะเลแม่งเค็มสมชื่อ
เย่เย่
มา นับหน่อย
มา โอเค หนึ่ง สอง สาม
พี่เมฆก็ไม่มีรถเหรอ
ไม่มี
มาคู่กันเลย
มาเลยเว้ย
เนี่ยคุมะมีรถเยอะมากไปขอคุมะได้เดี๋ยวคุมะส่งเพจให้
มาเลยเว้ย
แต่ก่อนจะเอาอะเอาหาไอ้นี่ก่อนหาพวกแต่งเต็มก่อนแม่หาพวกคันที่มันแต่งเต็มที่ไม่ได้
หาตังค์
เหี้ย
ใช้ก่อนของพวกเราอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยมันตีติดเลยสัส
เฮ้ย
พูด พูด อุ้มเลย
พี่งอมหนักเลยพี่งอมหนักเลยทีนี้
อุ้มเลย อุ้มเลยเดี๋ยวนี้เลย อุ้มเลย
เออ
ถึงก็เสียงไม้ถึงก็ตัดอะ
เร็ว
กี่รอบอะสามรอบอะรอบ
ดังจัด
เออ
สามอะ
ได้ อ่า
มึงดูมุมมองคนติดยืนดีใจคนตีไม่ติดนั่งคุก
งง
นั่งโคตรเข้าอยู่หน้าตู้
ได้กำลังใจฮะ
ธรรมดาครับน้องๆนะ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมื่อ ตีมีดติดแล้วเดี๋ยวของเหลือเดี๋ยวเอาไปโอเคปะ เดี๋ยวมันก็ติดสู้ๆนะ
หวานใจเราทำได้เห็นปะ
ฮะ
ฮะ หวานใจไง
แชทบอกทะเลแม่งเค็มสมชื่อ
โอ้ยขอโทษคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีไปกี่รอบแล้ว
สาม
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเท่ากันเลย
แต่ว่าเราเอาให้นางเอาไปตีดิ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอ้ผมสามรอบแล้ว ผมจะบ้าตาย
สามทีแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยเหมือนของพร้อมขึ้นเลยวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
คุณขายอะไรบอกเลยคุณขายอะไรบอกเลยมีทุกอย่าง เงินก็มีทุกอย่างเลย
เบอร์ผมเบอร์เลยนะดูให้หน่อย
อะไรอ่ะ
เออ
อ่า
ก็
จำของที่นี่
เออ
3872
ไม่ดี
ใช่
ไม่ได้ยินหรอเมื่อคืนอ่ะ
จำที่นี่ไม่ได้
ได้ยินอยู่
<laughs>
การบอกเพื่อนมันเข้าไปในหัวหน่อยแล้วกูงงเลย
เออ ขำพืชเลยอ่ะ
รู้ชะตาเลยอ่ะถ้าเล่นกับแก๊งเนี้ย
ว่าแบบว่า
โดนแน่ โดนตอนไหน
เป็นเป็นมวยรองแน่เราอะเชื่อเหอะ
ประเด็นไม่หรือว่าเป็นเพราะว่าเราผิดด้วยว่าที่แบบเราไปแบบไปปลุกบอสเขาให้เขาตื่นขึ้นมาแบบคนกำลังนอนอะไรอย่างเงี้ย
นี่แน่
พี่สาวครับ
กูก็เป็นเพื่อนมึงตลอดแหละ
ครับครับว่าไงครับ
ขายไหมเล่เนี่ย
ไม่ขายครับตีบูปิ้นครับ
แล้วซัมเมอร์ได้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนของใจ คนของใจ ของใจ ใจ ใจ
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม